ไอ้โจนพูดถึงกูวาไงวะต้องเรื่องดีแน่เลยเต๋แม่มีหาเรื่องบนเครื่งบินกูก็แรงๆเว้ยช่วงกูฮาร์ดคอร์อยู่เมื่อมรแมบณสิบแปดปีที่แล้วอว่ะดีกับกูเลยไอ,อ้สัตว์เฮ้ยโจมึงสบายดีไหมไอ้โจ้ทำหน้านิ่งๆเต๋ากูไปรับมึงที่บ้านเคยเข้าคุกเปล่าว,วะไม่เคยวะกูเข้ามาสิบห้าวันอ <c oughs> มากูทดส,สมมันไหมล่ะ หน้าแม่กูตีนี่หายเอาขลามตีเดี๋ยว,วเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้ขายเสียงกูขายหน้าตายเตก๊กมาดูหน้าตากูดิเฮี้ยนะเนี่ยยังไงนักร้องคนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่พเพื่อนกูถ้ามึงเอ่ยปากมานะไอ้มอสเหรอมันจะคอยประสานไงประสาน,สานเฮี้ยอะไรมอดเบื้องกูไง ก็มอสเพื่อนมึงไม่ใช่มอสเพื่อนกูไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมเพื่อนมึงเมื่อก่อนคนนี้ก็ต้องเลิกคอปมึงพูดอย่างี้จริงอ่ะชีวิตนี้นะถ้ามีเต่าต้องไม่มีมอสอยู่กับมึงยังโดนกระทืบเลยกูจะรู้เหรอมองมึงเหรอไอเต่าไอเหี้ยไอเหี้ยเขาตบหัวกูด้วยเอาไงอ่ะเอาไงล่ะไอเหี้ยมา